สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับ ชื่อ ไชโยโชว์พระนะครับ ผมอาชีพค้าขายนะครับขายขนมหวาน ก็มีเวลาว่างนะครับ ผมไม่เคย รู้เรื่องพระเลยนะครับเกี่ยวกับพระเนื้อดินนะครับไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นของจริงเลยครับว่าของแท้นั้น เป็นอย่างไรนะครับพระเก่าๆขุนแผนบ้านกลาง พระ พระรอด นางพญา พวกเนี้ยไม่เคยเห็นของจริงเลยเห็นแต่ใน YouTube ที่เปิดดูพวกเซียนเขาลงกันนะครับ ก็รู้สึกชอบแล้วก็หลงไหลในพระเนื้อดินมากนะครับ แต่ว่าเงินทองนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าไม่มีนะครับที่จะจะไปเช่าหาพระราคาแพงๆหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีเงินเป็น สิบสิบล้านก็อาจจะเช่านะครับเพราะว่าใจนั้นชอบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เงินเราไม่มีนะครับเราก็อาศัย เช่าพระหลักสิบ สิบบาทยี่สิบบาทไม่เกินร้อยสองร้อยนะครับ ตาม ตามกระเป๋าเราอะ แต่ว่าอาศัยซื้อความสุข อยากจะเป็นเหมือนเซียนเนี่ยแต่ว่า เงินไม่มีก็เลย เอาแค่นี้ดีกว่าสบายใจดีเก๊แท้ก็ ไม่เป็นไม่เป็นไรแต่เพราะเช่ามาราคาถูก ซื้อความสุขให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็เราก็ได้จับ ได้มองได้ส่อง แค่นี้ก็มีความสุขนะครับ ก็ พยายามเลือกพระที่ ที่ดูตามเซียนเขาเล่าเขาบอกเขากล่าวก็พยายามจดจำ แต่เรื่องพิมพ์นั้นยากมากนะครับเพราะว่า สับสนงงมาก ก็อาศัยที่ว่า พยายามคิดว่าเก๊ทำไม่ได้อย่างเดียว พระองค์นี้อย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้เก๊ทำไม่ได้แน่ก็ก็เช่ามานะครับก็จะจะคิดอย่างนี้มากกว่านะครับ พระองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับคิดว่าเก๊ทำไม่ค่อยได้อะ ก็เช่ามาสิบบาทนะครับพระองค์นี้ ก็น่าจะเป็นวัด พระท่ามะปราง ก็ฐานวัวก็มีความคมนะครับ เนื้อก็มีความเก่า ฉ่ำ พยายามเลือกพระที่มีเนื้อฉ่ำๆเหี่ยวๆ แล้วก็มีไข่ขาวๆนะครับ พระองค์นี้ก็มีลักษณะ ตามที่คิดไว้นะครับว่าเก๊คงจะทำยากนะครับ ก็เช่ามาสิบบาทนะครับ ก็เลยอยากจะโชว์พระให้เพื่อนๆที่มีเหมือนกันหรือว่าศึกษาใจตรงกันคอเดียวกันนะครับ ก็ เก๊แท้ก็ไม่เป็นไรก็อย่างที่บอกนะครับเอาความสุข เอาความสุขดีกว่านะครับ คนเราก็มีแค่นี้แหละเพราะเงินเรามีแค่นี้ก็พอใจในสิ่งที่มีแค่นี้ แต่ว่าถ้าเซียนคนไหนนะครับเห็นว่าเป็นพระแท้สนใจอยากจะเช่า ก็ยินดีนะครับ เผื่อจะได้เงินหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเหมือนเขาบ้าง ก็จะได้เช่าพระแพงๆ แล้วก็มาโชว์เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อยากจะเห็นของจริง อยากจะเป็นเจ้าของ แต่ก็วาสนาก็มี ได้แค่องค์ละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับเผื่อฟุกนะครับเผื่อฟุก เผื่อท่านจะเมตตานะครับ ให้เจอพระแท้นะครับ พระเนื้อดินที่ผมเลือกเล่นพระเนื้อดินเพราะว่าส่วนมากคนเขาจะไม่เล่นกันนะครับ เขาจะเล่นพระเหรียญพระหล่อ เกแท้แป๊บเดียวก็หมดแต่ว่าเนื้อดินนั้นเขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้ง ก็ หักมั่ง แตกมั่งเสียดายครับเสียดายผมก็เลย เล่นพระเนื้อดินดีกว่าเพราะว่า เราอาจจะมีโอกาสฟุกมากกว่าพระเหรียญนะครับก็พยายาม ศึกษา เลยเลือกเล่นพระเนื้อดินดีกว่านะครับ มีโอกาสมากกว่านะครับที่จะได้ของแท้นะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าซื้อความสุขนะครับ สวยมากนะครับพระท่ามะปรางนะครับ วันนี้ก็ มาโชว์เซิร์ฟๆเป็นวันแรกนะครับ วันที่สิบสามนะครับพรุ่งนี้เลือกตั้งนะครับ เลือกตั้ง นายกเลือกตั้งสสนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็หยุดขายขนมหนึ่งวันก็จะไปเลือกตั้งนะครับที่วิเชียรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาโชว์เพื่อนพ้องน้องพี่แค่นี้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่ว่าเป็นคอเดียวกันนะครับสนใจพระเนื้อดินเหมือนกันอยากจะศึกษาหรือว่ามีแนวทางติชม บอกได้นะครับ อยากศึกษาร่วมกันก็เชิญนะครับหรือว่าเพื่อนๆรู้แล้วว่าพระองค์นี้เกแท้ก็บอกมาได้เลยนะครับไม่โกรธนะครับผมก็จะได้ไม่ต้องอ่า ไม่ต้องคิดว่าเป็นของแท้นะครับ ก็ ก็ขอบคุณมากนะครับวันแรกนะครับ ก็ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ เพราะว่ายังมีพระเนื้อดินอีกเยอะนะครับเป็นร้อยนะครับ ก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสวัสดีครับ